เช่นเล่นดีมากโอ้โหนี่สุดยอดมากเป็นแชมป์แน่ๆอย่างนี้อันนี้คือการอวยเกินเหตุนะฮะมีคำถามมานะฮะในนี้นะว่าจริงหรือไม่ที่โค้ชไม่กล้าพูดดีๆกับนักกีฬาเพราะว่ากลัวนักกีฬาเหลิงนะครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากฮะในการที่จะตอบประเด็นนี้นะฮะเพราะจริงๆแล้วโค้ชหลายคนเนี่ยมักจะดุใช่ไหมฮะมักที่จะดุมักที่จะกดดันเพราะเชื่อว่ามันมีแรง recoil นะครับทฤษฎีของผมมันมีหลักการง่ายๆครับผมเคยทดลองเอาขันน้ำฮะกดลงไปในถังน้ำนะครับยิ่งกดผมกดลงไปไงครับยิ่งกดลึกเท่าไหร่ยิ่งกดไปถึงพอไปถึงเรียกว่าก้นถังนะครับแล้วปล่อยมือออกเชื่อไหมฮะว่าแรงนี่มัน recoil มันก็เด้งขึ้นลอยขึ้นมาเลยนะครับจิตใจคนเรามันเหมือนอารมณ์มันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่จะบอกงี้ครับว่าในปัจจุบันการเลี้ยงดูในเจนที่เปลี่ยนไปเนี่ยฮะทฤษฎีเหล่านี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับมันไม่สามารถที่ทำได้นักกีฬาเหล่านี้เมื่อเจอแรงกดดันเหล่านี้มากๆนะฮะเขาจะถอยครับถอยเลยเพราะว่าหนึ่งคือมันก็ไม่จำเป็นฮะที่จะต้องลงทุนกับอารมณ์ขนาดนั้นนะครับแต่ Gen Z นี่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนวิธีการนะครับจริงๆแล้วหลักการคืออวยนะครับแต่เป็นการให้ข้อมูลที่สำคัญกับนักกีฬาเพื่อการพัฒนาครับเพราะว่าการพูดดีๆเนี่ยบางครั้งพอพูดดีๆเช่นชมเชยผลของมันเช่นเล่นดีมากโอ้โหนี่สุดยอดมากเป็นแชมป์แน่ๆอย่างนี้อันนี้คือการอวยเกินเหตุนะนะครับจริงๆแล้วเอาแค่ง่ายคือว่าวันนี้นักกีฬาก็ทำอะไรดีเราเห็นว่าทำอะไรดีท่านชมเลยครับให้ข้อมูลดีๆครับเป็นข้อมูลย้อนกลับในทางบวกที่เราเรียกว่า positive reinforcement ในทางบวกเลยครับให้ทางบวกเข้าไปแต่ให้ที่กระบวนการนะฮะผลแค่สิ่งที่ตามมาเห็นอยู่แล้วครับดังนั้นชมที่กระบวนการบอกที่กระบวนการนะครับสำคัญที่สุดตรงนั้นที่กระบวนการเลยนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วถ้าไปชมตัวอื่นจนเกินไปเนี่ยนะฮะมันเป็นการอวยพออวยเสร็จปุ๊บเด็กก็เหลิงครับเพราะนั้นเราเรียกว่าส่วนใหญ่นะฮะพอชมชมที่ผลแล้วพอชมที่ผลปุ๊บนักกีฬาก็เหลิงครับก็คิดว่าดีเจ๋งไปแล้วนะครับทีนี้เราให้กระบวนการคือให้ข้อมูลย้อนกลับหรือ feedback ตรงนี้ให้ที่กระบวนการนะครับกระบวนการที่เขาทำได้ดีชมเขาแล้วก็ตบท้ายนะครับในลักษณะของที่เป็นแซนด์วิชเทคนิคยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะเรามี step เท้าที่ดีมากมีสมาธิที่ดีมากเลยเกมมันทำให้มันตีสนุกแล้วก็เกมนั้นมันค่อนข้าง flow และผลมันก็เห็นแล้วว่าเราทำได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาแต่มันยังมีประเด็นบางประเด็นฮะที่ว่ายังเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะทางกายที่ยังยังฟิตไม่พอเราก็ให้ข้อมูลไปครับว่าแต่มันยังขาดเรื่องความฟิตนี้นะถ้าได้ความฟิตกับสมาธิแบบนี้นะเจ๋งมากเลยดีมากเลยจะทำให้ตีสนุกมากเลยเดี๋ยวเราไปฝึกกันนะครับตบท้ายแบบนี้เลยครับนักกีฬาเขาก็จะใจฟูขึ้นทำได้ดีเจ๋งแต่มีจุดที่ต้องแก้ไขนะแล้วเราเดี๋ยวกลับมาทำใหม่นะนี่แหละครับนักกีฬาเขาจะทำให้เขาใจฟูขึ้นและเขาจะ มั่นใจมากขึ้นในการแข่งขันและเขาจะโอเคกับวิธีการชมเชยหรือพูดของเราครับนะลองไปทำดูนะฮะครับผมถ้าคลิปนี้ได้ประโยชน์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับกับหนูสปอร์ตไซโคนะฮะนะฮะติดตามกันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ